เนาะ หาพ่อออกมาหอดแล้วเนาะ หาเบิ่งกันเด้อ รายชื่อเสียงเรียงนามทั้งพ่อแม่ครูบา ป่าใกล้บ่แม่ออก อะไรก็ตามมาด้วยสายน้ำตาตาแม่ออก แม่ออกมณีวัน บ้านดอนดูของพวกเฮาเนาะ ได้มาร่วมต่อยอดเนาะ เป็นจำนวนปัจจัย 50,000 กีบ สาธุ บุญค้ำนำสู่ยิ่งยิ่งเด้อแม่ตู้เด้อ แล้วก็ตามมาด้วยสายน้ำตาตาพ่อออก พ่อบุญหลอด พร้อมด้วยครอบครัวได้มาต่อยอดอีกเนาะ เป็นจำนวนปัจจัย 100,000 กีบ สาธุ บุญค้ำนำสู่อยู่ดีมีแฮง ครอบครัวเจริญงอกงาม ในศีลในธรรมเนาะ แล้วก็ตามมาด้วยสายน้ำตาตาแม่ออก แม่ออกสอนเพชรเนาะ ได้มา แม่ออกสอนเพชรเนาะ บ้านดอนกระต่าย ได้มาร่วมอนุโมทนา